สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์โนราโหงโรงใน EP ที่ 11 ซึ่งเป็นตอนก่อนอวสานแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมได้จนถึงตอนจบแล้ว ผ่านทางแอปพลิเคชัน Monomax โนราโหงโรง EP ที่ 11 เรื่องราว หลังจากที่เทพได้พาน้องจันเจ้ากลับมาที่บ้าน เขาก็ได้เห็นว่าพลอยกำลังถูกวิญญาณของบุหงาทำร้ายอยู่ เขาจึงเข้าไปพยุงตัวของพลอยเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอนั้นขาดอากาศหายใจ แต่วิญญาณของบุหงาก็พยายามดึงเชือกที่รัดคอของพลอยอยู่ เทพช่วยพลอยลงมาได้ แต่เธอก็สลบไป ขณะที่เขากำลังจะโทรเรียกรถพยาบาล จู่ๆน้องจันเจ้าก็มาดึงมือถือและไปปาทิ้ง ซึ่งเธอถูกวิญญาณของบุหงาสะกดไว้นั่นเอง เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีต ในตอนนั้นคุณหญิงก็ให้ป้าพรนั้นไปคอยสืบข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของบุหงาแล้วก็เข้ม ซึ่งป้าพรนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลย ขณะนั้นคุณนายโมก็พูดจายุยงหลวงเดชา ว่าคุณหญิงอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุหงาและเข้ม เธออาจจะทำร้ายบุหงาเพื่อแย่งลูกของบุหงามา ซึ่งก็ทำให้คุณหลวงนึกถึงในตอนที่เขาได้แอบฟัง ในตอนที่คุณหญิงจะจ่ายเงินให้กับบุหงาเพื่อให้เธอนั้นมอบลูกให้กับคุณหญิง ซึ่งทำให้คุณหลวงนั้นยิ่งมั่นใจว่าคุณหญิงเป็นคนทำร้ายบุหงาเพื่อแย่งชิงลูกของเธอ คุณนายโมยิ้มด้วยความดีใจเพราะแผนการของเธอกำลังจะสำเร็จแล้วคุณหลวงได้เข้าไปต่อว่าคุณหญิง แต่คุณหญิงก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเธอทำ เธอคงจะไม่ทิ้งหลักฐานให้มาถึงตัวเองหรอก คุณหลวงจึงบอกไปว่าก็ดี เขาหวังว่าคุณหญิงจะไม่เหลือหลักฐานอะไรให้มามัดตัวเองก็แล้วกัน คุณหญิงจึงสาบานไปว่าถ้าเกิดว่าเธอทำขอให้เธอตายอย่างทุกข์ทรมานภายใน3วัน7วัน และเธอก็เดินหนีคุณหลวงไป ซึ่งก็ทำให้คุณหลวงนั้นน่าเจิดไปเหมือนกัน หลังจากนั้นคุณหญิงก็ได้มาที่สถานีรถไฟ แต่ชาวบ้านก็พากันลือว่าคุณหญิงน่ะเป็นคนทำร้ายเข้มและบุหงา รวมถึงเป็นคนฆ่าพ่อของบุหงาด้วย คุณหญิงมารับเทพกับพลอยที่กลับมาจากพระนคร ซึ่งเทพก็ถามไปว่าบุหงาไปไหน แต่คุณหญิงก็บอกให้ไปคุยกันที่บ้าน ขณะนั้นเพื่อนพ่อของบุหงาก็ได้เดินเข้ามาและถามไปว่าทำไมต้องไปคุยกันที่บ้านด้วย เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าบุหงากับเข้มนะหายไปไหน แต่ป้าพรก็บอกไปว่าคุณหญิงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย จึงทำให้เทพนั้นคิดว่าการหายตัวไปของบุหงาเป็นฝีมือของคุณหญิง ขณะนั้นเองบุหงาที่มาซุ่มรออยู่แถวนี้ก็ต้องการจะไปหาเทพ แต่เข้มก็เข้ามาขวางเอาไว้ และบอกไปว่าถ้าเกิดว่าคุณหญิงรู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่คุณหญิงต้องสั่งคนมาตามเก็บอย่างแน่นอนซึ่งบุหงาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เทพช่วยแต่เข้มก็บอกไปว่าเทพเคยช่วยอะไรเราได้บ้างเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาเทพเองบุหงาจึงถามไปว่าทำไมเข้มถึงรู้ว่าเธออยู่ที่นี่เข้มจึงบอกไปว่าเขามาตามดูหลายครั้งแล้วเขารู้ว่าบุหงามารอเทพกลับจากพระนครหลังจากนั้นเมื่อเทพกลับไปที่บ้านเขาก็ไปคุยกับพ่อของเขาซึ่งหลวงเดชาก็คิดว่าคุณหญิงนั่นแหละเป็นคนทำร้ายพ่อของบุหงารวมถึงเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุหงาด้วยเทพจึงบอกไปว่าเขาจะไม่กลับพระนครจนกว่าเขาจะเจอตัวบุหงาส่วนพลอยก็มาให้กำลังใจคุณหญิงเพราะเธอเชื่อว่าคุณหญิงนั้นไม่ได้ทำเพราะว่าคุณหญิงมีอาการทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดขณะนั้นเองบุหงาก็ได้มาซุ่มดูที่บ้านและเธอก็เห็นว่าป้าพรอุ้มลูกของเธอมาเพื่อให้พลอยดูอาการเพราะว่าคุณหนูน่าจะติดไข้หวัดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณตอนนี้ซึ่งบุหงาเธอเห็นลูกของเธอก็ร้องไห้ออกมาขณะนั้นเมื่อทุกคนนั้นเห็นบุหงาป้าพรจึงบอกไปว่านั่นน่ะคนบ้ามาป้วนเปี้ยนที่นี่ทั้ง 2-3 วันแล้วพอเธอเข้าไปหาก็วิ่งหนีชาวบ้านจึงให้ข้าวให้น้ำกินไม่รู้ว่าต้องการอะไรพลอยจะบอกไปว่าเดี๋ยวเธอจะเข้าไปคุยเองซึ่งพลอยต้องการจะมอบเงินให้กับบุหงาแต่ว่าป้าพรก็เป็นคนเอาไปให้เมื่อบุหงาได้รับเงินนั่นเธอก็ฉีกมันแล้วก็ปาทิ้งป้าพรจึงบอกไปว่านางนี่มันบ้าจริงๆไม่น่าไปสงสารคนอย่างมันเลยเรื่องราวต่อมาในคืนนั้นคุณหญิงได้เก็บข้าวของใส่กระเป๋าคุณหลวงมาเห็นก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยคุณหญิงจึงถามไปว่าจะไม่ถามหน่อยเหรอว่าเธอจะไปไหนคุณหลวงจึงบอกว่าเธอคิดดีแล้วแหละที่ตัดสินใจจะไปจากที่นี่ซึ่งก็ทำให้คุณหญิงนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่ผัวไม่เชื่อและไม่ดูดำดูดีเธอเลยแม้แต่น้อยส่วนที่ด้านนอกบ้านคุณนายโม่ก็ได้นัดเจอกับท่านผู้ชายสองคนซึ่งพวกเขาก็แอบมีความสัมพันธ์กันมานานแล้วแต่วันนี้คุณหลวงอยู่คุณนายโม่จึงปฏิเสธขณะนั้นเองเข้มก็ได้เข้ามาเห็นพอดีเขาจึงรีบวิ่งหนีไปคุณนายโม่จึงบอกให้ท่านทั้งสองรีบวิ่งตามไปเดี๋ยวนี้แต่ขณะนั้นเข้มก็หนีมาได้แล้วก็มาเจอกับบุหงาซึ่งเขาจะไปเจอคุณเทพแต่ก็ไม่ได้เจอเช้าวันต่อมาพลอยจะเอาน้องลูกจันทร์ไปรักษาที่พระนครโดยที่คุณหญิงจะเดินทางไปด้วยคุณนายโมกซึ่งมาบอกคุณหญิงว่าเธอไม่ต้องการให้คุณหญิงนั้นไปเลยไม่อยากให้ไปกลัวคุณหญิงจะไม่ได้กลับมาอีกคุณหญิงนั้นโกรธและบอกว่าเธอคงรอให้วันนี้มาถึงนานแล้วสินะคุณนายโมกจึงบอกไปว่าถ้าคุณหญิงนั้นกลับมาได้เธอจะเล่าความเลวทั้งหมดให้คุณหญิงได้ฟังและตอนนี้คนของคุณหญิงก็เป็นคนของเธอหมดแล้วในตอนที่คุณหลวงบอกลาพลอยเขาก็ไม่หันมาบอกลาคุณหญิงเลยแม้แต่น้อยซึ่งก็ทำให้คุณหญิงนั้นเศร้าใจเป็นอย่างมากขณะที่เทพกำลังจะไปส่งคุณหญิงและพลอยที่สถานีรถไฟ เขาก็เจอกับบุหงาที่ต้องการจะมาหาลูกของเธอแต่ทุกคนก็คิดว่าบุหงานั้นเป็นคนบ้าพลอยจึงเข้ามาจับมือบุหงาและถามว่าบุหงาต้องการอะไรแต่บุหงาก็บีบมือของพลอยอย่างแรงจนพลอยนั้นสลัดมือของเธอแล้ววิ่งหนีไม่พอแค่นั้นบุหงายังพุ่งเข้าไปจะเอาลูกของเธอคืนแต่ก็ถูกเทพเข้ามากันเอาไว้แล้วก็ผลักเธอจนล้มแถมไล่เธอไปตายอีกซึ่งก็ทำให้บุหงานั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่เทพทำแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้ว่านี่คือบุหงาตัดมาที่สถานีรถไฟ คุณหญิงจึงบอกไปว่าเธอคงต้องไปทำบุญแก้ซวยบ้างแล้วแต่พลอยก็บอกไปว่าคุณหญิงนะไม่ได้ผิดหรอกเธอเป็นคนผิดเองที่เดินเข้าไปหาแบบนั้นมันอันตรายขณะนั้นเองเข้มก็มาซุ่มดูคุณหญิงอยู่เขาต้องการมาเจอกับเทพพลอยจึงเข้าไปหาเข้มและบอกว่าเทพไม่ได้มาที่นี่หรอกเทพจะไม่กลับพระนครไปด้วยจนกว่าจะได้เจอเข้มกับบุหงาในตอนนั้นบุหงาโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างหนักและเธอก็เดินทางกลับไปที่บ้านส่วนเทพเมื่อกลับมาเจอกับคุณหลวงก็ได้บอกแสว่ามีคนเห็นเข้มป้วนเปี้ยนอยู่ที่สถานีรถไฟเทพจึงรีบกลับไปที่สถานีรถไฟเพื่อหวังจะเจอเข้มบุหงาเธอได้กลับมาที่บ้านพ่อของเธอแล้วก็มาจับข้าวของของพ่อแล้วก็บอกว่าพ่อเธอไม่เหลือใครแล้วก่อนที่เธอจะไปเจอกริดที่วางอยู่ทางด้านบนและเธอก็เหมือนมีความคิดจะทำอะไรบางอย่างตอนนั้นเข้มรีบวิ่งกลับมาหาบุหงาเพื่อจะพาบุหงาไปเจอกับเทพแต่บุหงาก็ได้แต่งตัวชุดโนราแล้วก็ออกมารำที่ด้านนอกในตอนนั้นเทพเขาได้มารอที่สถานีรถไฟเพื่อจะมาเจอเข้มแต่ก็ไม่ได้เจอใครบุหงาเธอสาปแช่งทุกคนที่ทำให้ชีวิตของเธอต้องเป็นแบบนี้ขอให้คนในตระกูลของคุณหญิงตายตกไปตามกันไม่พบเจอความสุขแต่อย่างใดเธอคิดว่าคุณหญิงเป็นคนทำให้ชีวิตของเธอต้องเจอกับเรื่องราวอันโหดร้ายก่อนที่บุหงาจะยกกิจขึ้นและใช้มันจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวตัดไปในตอนที่บุหงากำลังรำโนราและเทพก็ได้เดินเข้ามาหาเธอบุหงาได้เข้าไปกอดกับเทพสายตาของเธอนั้นเครียดแค้นก่อนที่เธอจะดึงกิจขึ้นไปที่ด้านบนแล้วก็จัดการกับเทพแต่เทพก็สะดุ้งตื่นขึ้นนั่นเป็นเรื่องราวในความฝันของเขาเท่านั้นเมื่อเข้มวิ่งกลับมาบอกข่าวบุหงาเขาก็ได้เจอว่าบุหงาเสียชีวิตไปแล้วโดยที่เขาไม่รู้ว่าทำไมบุหงาถึงทำแบบนี้ตอนนั้นเทพก็รู้สึกมีลางสังหรณ์แปลกๆหัวใจของเขานั้นเต้นรัวเขานึกถึงบุหงาในวันที่เขาได้เจอกับบุหงาในครั้งแรกตอนที่บุหงารำโนราในบ้านของเขาหลังจากนั้นบุหงาก็หมดลมหายใจไปต่อหน้าต่อตาของเข้มเทพที่สังหรณ์ใจแปลกๆเขาจึงกลับมาหาบุหงาที่บ้านแล้วก็เจอว่าบุหงามีใบหน้าที่เปลี่ยนไป เธอคือหญิงบ้าที่เขานั้นขับไล่ออกจากบ้านนั่นเองเทพเมื่อเห็นว่าบุหงาเสียชีวิตแล้วเขาก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แล้วก็เข้าไปกอดเธอในวันที่มาสายเกินไปแล้วเรื่องราวแต่กลับมาณปัจจุบันจอมทัพเขานั้นพยายามหาทางออกจากห้องแต่เขาก็เจอว่านี่เหมือนเป็นทางเชื่อมไปห้องใต้ดินแล้วก็ได้เจอกับโครงกระดูกของใครบางคนที่ถูกโซ่ตรวนตรึงไว้ทั้งแขนแล้วก็ขาเมื่อเขาไปเปิดอ่านสมุดโน้ตที่เจออยู่ข้างๆแล้วก็รู้ว่านั่นเป็นลายมือของหลวงเดชาที่บอกว่าเขารู้แล้วว่าคนที่ทำผิดทั้งหมดไม่ใช่คุณหญิงดวงแขเขาได้เขียนขอโทษวิญญาณของคุณหญิง ว่าถ้าเกิดว่าวิญญาณของคุณหญิงนั้นมีจริงก็ยกโทษให้กับเขาด้วยที่เขานั้นหูเบาและไม่เชื่อในความจงรักภักดีที่คุณหญิงนั้นมีให้กับเขาในเนื้อความได้พูดต่อไปว่าหลังจากนั้นป้าพรก็ตายไปอย่างปริศนานั่นเป็นเพราะว่าวิญญาณของบุหงามาเล่นงานป้าพรจนเสียชีวิตไปคุณหลวงได้เขียนจดหมายมาบอกเล่าการตายของป้าพรให้กับคุณหญิงได้รับรู้ซึ่งก็ทำให้คุณหญิงนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากขณะนั้นเองพลอยที่กำลังจะไปทำงานจึงเข้าไปถามว่าเป็นอะไรคุณหญิงจึงบอกว่าเธอนั้นเริ่มกลัวแล้วเพราะคนใกล้ตัวเริ่มตายไปหลายๆคนป้าพรก็เคยมีปากเสียงกับบุหงาเธอจึงขอให้พลอยไม่ไปทำงานได้ไหมอยู่กับเธอก่อนแต่พลอยก็บอกไปว่าเธอแลกเวรกระทันหันไม่ได้และบอกว่าวิญญาณนะฆ่าคนไม่ได้หรอกมันมีแต่ในนิยายเท่านั้นในคืนนั้นคุณหญิงได้เขียนจดหมายเพื่อส่งไปให้กับเทพและเธอก็เห็นว่าหนูจันกำลังร้องเธอจึงเข้าไปดูก่อนที่เธอจะไปเข้านอนขณะนั้นเองวิญญาณของบุหงาก็ได้มาอุ้มลูกของเธอเมื่อคุณหญิงตื่นขึ้นมาเห็นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากเช้าวันต่อมาที่พลอยนั้นกลับมาจากทำงานเธอก็เข้ามาดูลูกจันที่กำลังร้องอยู่และเมื่อเธอเข้าไปที่โต๊ะทำงานของคุณหญิงก็พบว่าคุณหญิงเสียชีวิตไปแล้วตรงจดหมายที่เธอเขียนไปหาเทพนั่นเองหลังจากนั้นจดหมายรำลึกถึงคุณหญิงที่แจกจ่ายในงานศพของคุณหญิงก็ได้ถูกทำขึ้นพลอยได้กลับมาร่วมพิธีที่บ้านของเทพซึ่งเทพก็บอกไปว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตายไปเหมือนทุกคนรอบๆตัวของเขาที่ทยอยตายไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปก็ฝากพลอยดูแลน้องลูกจันด้วยและเขาอยากให้พลอยพาลูกจันกลับพระนครไป หลังจากนั้นเทพก็มาส่งพลอยที่อุ้มน้องลูกจันเพื่อไปขึ้นรถไฟขณะนั้นเองวิญญาณของบุหงาก็ได้มาปรากฏตัวที่ด้านหลังของเทพแล้วก็จ้องมองพลอยด้วยความเครียดแค้นและเรื่องราวโนราโหงโรง EP ที่ 11 ในตอนก่อนอวสานก็ได้จบลงซึ่งในตอนนี้เราก็ได้เห็นจุดจบของบุหงาแล้วนะครับแต่สิ่งที่เรารู้ว่าบุหงาเนี่ยมีความแค้นเธอนั้นแค้นผิดคนนั่นเองแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจุดจบของคุณนายโมกเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ต้องรอติดตามชมใน EP หน้านะครับ คุณนายโม่เนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องเลย ไม่รู้ว่าจะโดนหนักแค่ไหนหรือไม่โดนอะไรเลย ต้องมารอดูกันครับผม ส่วนคนที่อยากไปรับฟังตอนก่อนหน้านี้ที่ผมเคยสปอยเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ